สวัสดีครับผมวันนี้เรากำลังจะพาพี่อัม Pamornchai Supply เดินทางไปที่จังหวัดราชบุรีนั่นเองครับผมบอกเลยว่าจังหวัดนี้เนี่ยมีของดีอยู่เพราะว่าเราจะพาไปเจอกับอาทัศดาป่านผู้ที่พัฒนา sun conure ของเรานั่นเอง คนที่อยู่ในวงการ sun conure ไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้อย่างแน่นอนครับผมอาทัศดาปานเนี่ยบอกเลยว่าตั้งใจพัฒนา sun conure มาอย่างดีเลยอย่างคู่นี้เนี่ยอาใช้เวลาพัฒนามาถึง 6 ปีด้วยกันนะครับกว่าจะได้สีที่สวยขนาดนี้แดงสดขนาดนี้แล้วก็เหลือง pied ขนาดนี้ ตัวนี้เนี่ยเป็น red pied sun conure ที่สวยมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าใครเห็นก็ต้องสะดุดตากันเลยทีเดียวอาบอกว่าเวลาที่อาพัฒนามาเนี่ยอาไม่มีประสบการณ์อะไรมาเลยอาก็ไม่มีทฤษฎีอะไรด้วยอาค่อยๆสั่งสมประสบการณ์เข้ามาทีละนิดทีละหน่อยใช้เวลามาถึง 30 ปีในการเลี้ยงนกนะครับบอกเลยว่ากว่าจะได้ขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆกันเลยทีเดียวพออาให้ดูลูกนกเสร็จอาก็พามาดูพ่อแม่พันธุ์เลยนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยสวยขนาดไหนอย่างคู่นี้โอ้โหเห็นปุ๊บต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียว สังเกตได้เลยว่านกของอาเนี่ยสวยทุกตัวอาหารที่อาใช้เดลิเนเจอร์รุ่น Big Parakeet หรือว่าซันพรีเมียมนั่นเองครับเป็นอาหารที่อาชื่นชอบมากๆเพราะว่าสะอาดแล้วก็สดมากๆเลยนะครับให้แล้วนกก็มีสุขภาพที่ดีนอกจากการเอาใจใส่ของนกแล้วนอกจากการดูแลอย่างดีแล้วเราต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินให้ดีด้วยเพื่อให้นกเนี่ยมีสุขภาพที่ดีและนี่ก็คือลูกนกที่สวยมากๆเลยนะครับของอาบอกว่าเนี่ยอาเอามาเนี่ยมีคนต่อคิวยาวเลยพี่อ้ำบอกโอ้โหเห็นแล้วจะอดใจไหวได้ไงขอสักตัวแล้วกันอาบอกอ่ะลองจิ้มเลือกมาสักตัวสิเดี๋ยวผมจะเอากลับบ้านสักตัวแหมแล้วจะเลือกได้ยังไงสวยขนาดนี้ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณอาทัศน์มากนะครับที่เปิดโอกาสให้เราได้เยี่ยมชมฟาร์มของอานะครับ